สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็พามาชมเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กิ่งแพนนะคะ อายุ1ปีกับ2เดือนนะคะ เป็นชุดที่สมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ชุดนี้นะคะ ที่ดาวลงคลิปไปเมื่อ3วันก่อนต้นไม้หมดนะคะตอนนี้หมดแล้วไซส์นี้เขาจะเป็นอีกไซส์หนึ่งซึ่งโตกว่าชุดเมื่อก่อนนะคะ ชุดนี้จะสมบูรณ์แข็งแรงมาก อายุ1ปีกับ2เดือนเหมือนกันนะคะให้ดูต้นไม้เลย อันนี้เป็นไซส์ต้นเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ด้านล่างนะคะ อันนี้คือโคนต้นของเขานะคะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ อันนี้ลูกค้าออเดอร์เรียบร้อยนะคะ เราจะส่งให้ลูกค้า ตรงนี้ลูกค้าออเดอร์30ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ รวมสายพันธุ์อื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีสายพันธุ์หนามดำแล้วก็พวงมณีนะคะ ชุดนี้ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ โคนต้นอวบอย่างที่ดาวให้ดูอยู่เลยนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงมากสำหรับชุดนี้นะคะ เนี่ย โคนต้นแบบอวบแข็งแรงมากนะคะ อันนี้คือไซส์โคนต้นเลยนะคะ ให้ดูกันแบบ เต็มๆเลยนะคะ โคนต้นจะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ อายุ1ปีกับ2เดือน ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ ชุดนี้บอกเลยว่าปลูกแล้วไม่ตายแน่นอนนะคะ 100% เลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยไซส์จะอยู่แบบนี้นะคะ ไซส์จะอยู่แบบนี้ สูงนะคะ ไซส์นี้จะสูงมาก เดี๋ยวให้ดูภาพไกลเนาะ ภาพไกลก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ1เมตรกว่านะคะ เกือบ1ประมาณ1เมตร8นะคะ1เมตร5ถึง1เมตร8ประมาณนี้เนาะ ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมากสำหรับชุดนี้นะคะ600บาทนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ต้นละ600บาทเท่านั้นนะคะ ต้นพันธุ์แบบอวบมากสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่อันนี้คือต้นไม้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ลำต้นนะคะลำต้น ให้ดูกันเนาะ ความแข็งแรงของต้นไม้นะคะ แบบแข็งแรงมากนะคะ แข็งแรง อันนี้ด้านบนเลยนะคะ เนี่ยยอดเนาะ ต้นไม้แข็งแรงมากนะคะสำหรับชุดนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ทางร้านของเรามีการจะส่งหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ลงกล่องเคอรี่นะคะ แล้วก็แบบเหมากล่องเหล็กไปรษณีย์นะคะ เหมากล่องเหล็กไปรษณีย์ส่งถึงบ้านนะคะตอนแรกมาจับให้ลูกค้าดูหน่อยลูกมา ต้นไหนก็ได้จับมาหนึ่งต้น อันนี้ก็คือแบบว่า โคนต้นแบบสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะสำหรับชุดนี้ โคนต้นแบบอวบนะคะ ยาวลิ้นจี่กิ่งแพนของเราอายุ1ปีกับ2เดือนนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะวางด้านหน้านี่ วางด้านหน้า แบบนี้เลยเนาะอันนี้คือโคนต้นนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่กิ่งแพนของเรา สนใจสอบถามมันเข้ามาได้นะคะจุดนี้ต้นพันธุ์มีไม่เยอะนะคะ